วันก่อนนี่พี่สมโอเป็นข่าวดีของไทยเรานะ
ค่ะ
ที่เขามีเอามวยไทยไป
เป็นซอฟต์พาวเวอร์นะ
ใช่แล้วไปจัดโชว์ในโอลิมปิก 2024 นี่ด้วยเหมือนกันนะต่อยอดเลยกันแล้วกันค่ะซึ่งทางอบจ.สงขลาค่ะเขาก็ได้รวมสนับสนุนการแข่งขันชกมวยค่ะศึกรักคลองหอยโข่งกับเกียรติเพชรสั้นโจนะคะ8 มิถุนายนนี้ค่ะเทศนามวยชั่วคราวหน้าอำเภอคลองหอยโข่งค่ะเพื่อจะได้เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างรายได้สู่ชุมชนค่ะ นายไพจีน มากสุวรรณนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาก็ได้เปิดเผยว่าอบจ.สงขลาค่ะพร้อมให้การสนับสนุนมวยไทยทุกนัดที่จัดแข่งขันไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันมวยไทยระดับรากหญ้าแล้วก็การแข่งขันมวยการกุศลโดยทางอบจ.ก็มุ่งมั่นส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนนักมวยในท้องถิ่นให้มีโอกาสได้แสดงศักยภาพเพื่อจะได้เป็นการต่อยอดเป็นนักมวยอาชีพค่ะอีกทางยังมุ่งหวังที่จะผลักดันให้มวยไทยซึ่งเป็นศิลปะการต่อสู้ที่ได้รับความนิยมนำมาประยุกต์ใช้ในการออกกำลังกายเพื่อจะให้ประชาชนทุกคนเนี่ยมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็สามารถฝึกฝนเป็นศิลปะป้องกันตัวไว้ได้อีกด้วยค่ะ
สำหรับมวยไทยระดับรากหญ้าของอบจ.ก็พร้อมให้การสนับสนุนเยาวชนอย่างเต็มที่นะคะเพื่อจะเป็นกลไกในการสร้างอาชีพแล้วก็สร้างรายได้ให้กับครอบครัวอีกทางหนึ่งตลอดจนเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็การท่องเที่ยวของจังหวัดสงขลาแล้วก็เศรษฐกิจของชุมชนท้องถิ่นควบคู่ไปด้วยซึ่งการแข่งขันศึกรักคลองหอยโข่งกับเกียรติเพชรสั้นจรเนี่ยเป็นมวยการกุศลค่ะรายได้จากการแข่งขันเนี่ยเขาก็จะมอบให้กับโรงเรียนในพื้นที่อำเภอคลองหอยโข่งเนี่ย13 โรงเรียนเพื่อจะเอาไปใช้ประโยชน์ในด้านการศึกษาโดยจะจัดขึ้นวันที่
ค่ะ
8 มิถุนายนนี้นะคะที่สนามหน้าที่ว่าการอำเภอคลองหอยโข่งซึ่งอำเภอคลองหอยโข่งเนี่ยเขาจับมือกับชมรมกีฬามวยไทยมวยสากลสมัครเล่นจังหวัดสงขลาจัดขึ้นก็ถือโอกาสนี้เชิญชวนนะไปชมแล้วก็ไปเชียร์รวมถึงไปเป็นกำลังใจให้กับนักชกยอดฝีมือในพื้นที่ที่จะมารวมชกกันในนัดนี้เนี่ยทั้งแมตช์15 คู่แล้วก็มีมวยคู่หญิงอีก2คู่ด้วยนั่นเองนี่
โอ้โห นี่อยากจะเล่นภาพเลยนะคะตอนนี้เนี่ยไม่ใช่ว่ามวยไทยเนี่ยเฉพาะผู้ชายเท่านั้นตอนนี้ค่ะผู้หญิงก็ได้เหมือนกัน
ค่ะ แล้วก็นี่ส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนหันมาเล่นกีฬาโดยใช้มวยไทยที่จะเป็นซอฟต์พาวเวอร์มาเป็นการแข่งขันในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ถูกต้องค่ะ